ไรบาลู เธอเห็นไหม ว่ารุ่นพี่ไปจีบนาง เยนจังนะ เห็นสิ โอซานะแล้วทำไมเธอไม่ขอโทษฉันอะไรบาลูฉันไม่ ตั้งใจนะโอซานะ อย่ามาทำเป็นพูด ฉันงอนเธอจริงๆแล้วนะ เฮ้ยรุ่นพี่เป็นไรไหม อย่ามายุ่งกับฉันนะโอซานะ โอซานะไม่เคยช่วยฉันเลย แต่เย็นจังอะช่วยฉันตลอด ไม่นะรุ่นพี่โอซานะทำอะไรให้รุ่นพี่โกรธ ฉันบอกเธอแล้วไงไรบาลูว่าเธออย่าทำให้ฉันอารมณ์เสียมากฉันเป็นเพื่อนเธอนะ ฉันรู้แล้วว่าเธอเป็นเพื่อนฉัน แต่ เธอ ก็ เพิ่งคบกับฉันได้ไม่นาน แล้วเธอจะรู้จักฉันได้ไงล่ะ นี่ไรบาลุอย่ามาทำเป็นว่าเราไม่รู้จักกันนะเรารู้จักตั้งแต่ปีไหนแล้ว เราขอโทษนะโอซานะ อย่ามาทำเป็นแก้ตัวเลยไรบาลุ รุ่นพี่โอเคไหมเนี่ย เดี๋ยวยังจังช่วยนะ ไม่เป็นไรอายาโนะ รุ่นพี่โอเค ไม่เป็นไรค่ะเซมไพ นี่โอซานะ ฉันบอกเธอแล้วไง ว่าอย่ามายุ่งกับฉัน ฉันยังอารมณ์เสียอยู่ นี่รุ่นพี่จะเปียกน้ำเอานะคะ รุ่นพี่ลื่นสักขนาดเนี้ยถ้าใครไม่ช่วยรุ่นพี่ก็ต้องลุกเองนะคะแต่รุ่นพี่ลุกไม่ไหวหรอก เพราะว่ามันลื่นถ้ารุ่นพี่ลุกนะ ลื่นหัวแตกไปนานแล้วแหละ ไล่บาลูไปช่วยรุ่นพี่เร็ว ได้โอซานะเดี๋ยวฉันไปช่วยเอง นี่ค่ะแหวนรุ่นพี่ ขอบคุณนะอายาโนะไม่เป็นไรค่ะเซมไพ ไลบาลูเธอช่วย รุ่นพี่ไม่ทันน่ะ ไม่เป็นไรโอซานะเดี๋ยวฉันช่วยใหม่นะ นี่อายาโนะเก่งกว่าเธอ1,800,000เลยนะ แต่ฉันก็ได้มีดอายาโนะมาแล้วไงเธอจะอะไรนักหนาเนี่ย ฉันรู้ว่าเธออะป้องกันตัวตัวเองได้และป้องกันฉันได้แต่เธอไม่สามารถป้องกันรุ่นพี่ได้สิเพราะรุ่นพี่อะ เขาเคยบอกกับฉันว่า อะไรเหรอชนะ เขาเคยบอกกับฉันว่าเขาจะแต่งงานกับฉันแต่ตอนนี้ เขาอะ ไปจีบเย็นจังแทนแล้วเพราะเขาเห็นเย็นจังดีกว่าฉัน เพราะว่าเย็นจังเขามีหลายใจแต่เรามีแค่ใจเดียว ไม่เป็นไรโอซานะ เดี๋ยวเราหาวิธีให้รุ่นพี่กลับมารักเราอีกนะ ต่อไปคงหาวิธีไม่ได้แล้วเหรอไลบารุ ทำไมล่ะโอซานะทำไมเธอถึงพูดแบบนั้นล่ะ เราเป็นเพื่อนกันนะ ฉันรู้แล้วว่าฉันอะ จะหาวิธีให้รุ่นพี่ มารักฉันได้อีก แต่ตอนนี้ฉันต้องรอเย็นจังออกห่างจากรุ่นพี่ก่อน เพราะถ้าฉันบอกใกล้รุ่นพี่อะ หรือบอกใกล้อายาโนะอะ เขาจะหนีเอา เพราะว่าเขาไม่ชอบให้ใคร มาพูดต่อหน้าเขาเรื่องนี้ เออนะโอซานะเราเป็นเพื่อนกันนะเราก็ต้องช่วยกันสิ ก็ได้ก็ได้แต่เราหาวางแผนกันนะ เย้ฉันวางแผนเสร็จแล้ว ดีใจด้วยนะโอซานะ เฮ้ยอายาโนะฝั่งนั้นเขาพูดอะไรกันนะหนูไม่รู้เหมือนกันค่ะรุ่นพี่ แต่ทำไมโอซานะกับลาบารุดูดีใจ เหมือนอยากจะให้รุ่นพี่กลับมารักรุ่นพี่เหมือนเดิมเลยอะคะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับอายาโนะแต่ลองหาวิธี จะทำให้พวกนั้น รักกันแบบไม่ต้องมีผมดีไหมครับ ไม่ได้นะคะรุ่นพี่ต้องกลับไปรักเขานะคะ แต่ผมอยากรักคุณมากกว่าครับ ทำไมถึงรุ่นพี่ถึงพูดแบบนั้นกับอายาโนะได้คะ ผมชอบอายาโนะมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ แต่อานายโยะไม่เคย สนใจผมเลย รุ่นพี่ทำไมรุ่นพี่ถึงพูดแบบนั้นล่ะคะ เราเลิกคบกันเถอะนะ อายาโนะ ทำไมอะคะรุ่นพี่ ก็เธอไม่เคยรักฉันเลยสิ ตั้งแต่เด็กจนโตก็ไม่เคยรักฉันเลย ไม่นะคะรุ่นพี่อย่าพูดแบบนั้นสิคะ รุ่นพี่ไม่รักฉันแล้ว โอซานะโอซานะ มีอะไรเหรอคะรุ่นพี่ โอซานะกำลังดีใจอยู่เลย ฉันไม่ยุ่งด้วยดีกว่านะโอซานะ เรื่องนี้เธอคุยกับรุ่นพี่ไปก่อนนะ โอเคแล้วบาลู มีอะไรเหรอโอซานะ รุ่นพี่ไม่อะไรเหรอคะ ผม หายโกรธโอซานะแล้วครับ ดีใจด้วยค่ะ ดีใจด้วย โอซานะเรากลับมาเป็นเพื่อนกันดีกว่านะ อ้าวแล้วอายาโนะล่ะคะ ปล่อยมันไปก่อน เดี๋ยวสักพักถ้ามันงอนมากๆแต่ฉันจะไปง้อมันเอง ค่ะรุ่นพี่